เอาแล้วเอาแล้วนี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอุ้ยปลาคอ ถือแล้วพี่น้องถือแล้ว โอ้ อุ้ยอุ้ยถือแล้วพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง ว้ายปลาดุกพี่น้อง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ่อก็เบาไก่คือเก่า เฮาว่าสิมาใส่เบ็ดปักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ใส่แถวฝาย ถ้ามาจ่วยเพิ่นเมื่อมื้อนึงนี่เฮาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าเพิ่นว่าโอ้ยปลาหลายว่าปลาคอแหน่ปลานิ่นแหน่ปลาลูกแหน่ พอดีเฮาเกี่ยมมาใส่เบ็ดพอดีมื้อนี้เฮาก็ลองคำถามเพิ่น โคมเฮาก็มี เบ็ดเฮามื้อนี้ เอามาสี่สิบปลายหลังหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย ให้มาลองใส่เบิ่งเจ้าว่าเบ็ดน้อยโพดบ่จักนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิติดหรือบ่คันเบ็ดน้อย หนาวๆแนวนี้คิดว่ามันคือสิออกบ่จักปลา เฮาคิดว่า สิใส่ใส่ไว้แล้วก็ พักผ่อนหน่อยหนึงแล้วเฮาสิลองไปเลียบไปยามเบิ่ง บางเทื่อมันกินไว้นะครับมันบ่กินแล้วก็ มื้อเช้าพุ่นแหละจะสิถ่ายพี่น้องเบิ่ง <laughs> เหยื่อเฮามื้อนี้ ขี้กระเดือนพี่น้องเอ้ย ขี้กระเดือนดิน กับกระปูนากับปูน้อย เห็นหลายๆช่องเพิ่นเฮ็ดเนาะทางพี่น้องฝั่งไทยเฮาเนี่ย เพิ่นว่ากระปูนาโอ้ยสุดยอดเหยื่อเดี๋ยวนี้ ช่วงยามแล้งยามหนาวนี่เฮาก็เลยมาลองเบิ่ง ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่มักขี้กระเดือนนะขออนุญาตหลายๆ อันนี้กระปูเฮาประมาณยี่สิบโตพี่น้องเอ้ยหากมันหลุดเข้าในแล้ว ขี้กระเดือนเฮาก็เอามาหลายเติบอยู่เพื่อเฮาเหลียบเฮายามเนี่ยกลางคืน เฮาสิไปใส่ก่อนอากาศมันหนาวมันค่ำไว้ยามนี้ ยามนี้พัด กลางคืนยาวกลางเว้นสั้นค่ำไว้ห้าหกโมงก็คือว่าจากมืดแล้วนี่ก็ เฮาสิใส่ทั้งขั้นฝายนี่เหลียบไปทางนั้น แล้วก็เบื้องนี่แน่จนสุดฮอดกุ้งใหม่พุ่นแหละ หม่องเฮาเคยมาใส่อันนั้นพุ่นแหละใส่ตุ่ม หนาวพี่น้องเอ้ย เฮาว่าสิใส่กระปูหน้ากับขี้กระเดือนซับกัน บ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิกินกว่ากัน สิเริ่มใส่ไปแต่วางนี้ หลังที่สิใส่ขี้กระเดือนก่อน บ่ฮู้ว่าเขาเสียบจังไดเด้อนี่เด้อ ลองเบิ่ง เฮาสิลอกกลับคืน สิใส่ห่างกันประมาณห้าหกเมตรนี่แหละพี่น้อง ลองใส่กระปูก่อน กระปูเขาว่าจะเสียบกอวางอันนี้นี่พี่น้อง กอวางแหลมๆมันนี่ อื้อ นี่ บ่ว่าสิแนวใดเด้อพี่น้องเอ้ย เทื่อทำอิฐได้นี่ได้ ใช้ซับกันขี้กระเดือนกับกระปู จักเสียบเนี่ยนะมันยังสิติดนี่ เอา มันหมานได้ คำเลยพี่น้องเลย อยากมืดละใครในแต่เฮาโคมมานำ กาเกียมเรียบร้อยมื้อนี้ ขาดบ่ได้โคมพี่น้องเลย น้องสิลองใส่เบิ่งนี่อีก ปลาปลานี่ ลองกระปูเฮา จักเสียบวางตาหรือว่าเสียบวางไหนดอก จักสิว่ามินโผดบ่จักนี่ กระปูเฮาประมาณเช้าหลัง โอ้ปลาออกพี่น้องปลาออกคืออยู่คืออยู่ เห็นปลาจบจับจบจับเดียว บาดนี้เฮาสิเลาะไปทางพุ่นเลยพี่น้อง เฮาใส่อะไรระเบิดนี่ เมืองหม่องนี้ลองปูหน้าก่อน บ่รู้ว่าสิเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเอ้ยก็ทำอิฐเด้อนี่เด้อ ย่านพลอยโพดบ่จักนี่ปลาสวบเขาเดียวก็เบิดนี่ มันเทื่อเพิ่นเข้า คิดว่าปลาซะดอก ขออนุญาตไปใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อค่ำแล้ว เริ่มแนมบ่อยากเห็นอีหยังแหละ กุ้งหลายหลายพี่น้องเอ้ย มันตอดเขียกระเดือนเนาะก็ใส่เบ็ดแล้ว หาก็ได้ปลาคอตัวหนึ่ง อันนี้ย่านมีแต่ใส่นี่หลายๆนี่นี่ มันค่ำแล้วหนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยมีแต่มื้ออื่นถ้าติดตามเบิ่ง ว่าสิถึกหรือบ่เฮาสิได้กลับก่อน โอ้ยหลังทวิตถึกปลานิ่นพี่น้องเอ้ย ปลานิ่น <laughs> ปลานิ่นน้อย ยังบ่ทันตายนี่ สบายดีตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันคือเก่า ตอนนี้ก็เวลา หกโมงแล้วแต่ว่าก็ยังบ่แจ้งพี่น้องเอ้ย หนาวหนาวอากาศ เฮายามเบ็ดเฮาหากันได้ลังหนึ่ง มื้อนี้พามายามเบ็ดปักเด้อมื้อนี้เด้ หากันได้โตนทมิตร หลังที่หนึ่งตัวทมิตรหลังที่สองก็สิบ่ถือกหลังนี้ โอ้ยเหงื่อหอดบ่เบิดหลังนี้ มีแต่กุ้งตอม <laughs> โอ้ย โอ้ยเหงื่อปูเฮาคือเก่าอยู่ แม่นบ่แนวนี้เนาะ <laughs> บ่ถือกพี่น้องเอ้ยเหงื่อกระปูนี่ว่าบ่มีปลาบ่ เขาคือว่าป๊าบป๊าบโลด เก็บไว้ก่อน เอาเลยพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วนี่ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งอุ้ยปลาคอ นี่นี่นี่พี่น้อง ใส่ไงเติบนี่
ปลาคอ
อืม
สวมสวมอยู่
นี่นี่อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังบ่ทันตายได้นะ กระปูกระปูตัวนี้ นี่
ถูกได้จ้ะ
อุ้ยคักคักคักตัวติดหลังนี่พี่น้องเห็นบ่กระปูกันไปเทิงว่ามันสิดนี่ โอ้ย ขาบซื่อๆได้นี่เด้บ่ติด โอ้ทางนี้บ่ถือพี่น้องเอ้ย คือเก่าอยู่ อืม นี่พี่น้องปลาซิวอ่าว
ไปเที่ยวถึงเว้ย
นี่ปลาปลาซิวถือเวท พี่ดึกพี่ดึก อืมดังนี่กะ โอ้ยบ่ติดพี่น้อง นี่เบิ่งนี่โอ้ตา อืมมันโดดเด้อนี่เลย โอ้ย พี่ลึกกล้วย มันคือบ่ติดว่ะ ตูนปลาเนี่ยแยงตัวเองดีหน่อยหนึ่งนี่ <laughs> เขาใส่หอดทุนนะพี่น้องเอ้ยเบื้องนั้น หกเจ็ดหลังเบื้องนั้น โอ้ ต้องใส่ปลาหน่อยที่แหบแล้วก็บ่ติดนี่ ช่วงไหนปลานิดพี่น้องเอ้ยอยู่นี่นี่ อ่ะ มันกับมันบ่มานเว้ย นะฝากนี่ล้างแหลกเข้า ล้างแหลกกันเงียบ บ่ได้ใส่บ่บางนี่เนาะคือว่าเขาใส่อยู่บ่ เออเขาปักบ่ได้ เออนี่ นี่เด้นี่พี่น้อง ใส่อยู่ได้เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยถือแล้วพี่น้องถือแล้ว โอ้ โอ้ยหลุดหลุดพี่น้อง ก็บ่แน่นปลาดุก โอ้ยเสียดายดิ อืม เพื่อสิถือว่ามันง่ายถือพอรุดจ่อย มันก็บ่แน่นปลาดุกนี่ โอ้ยจะก็ได้ปนเลยดิ แล้วแหละมื้อนี้ ได้ปลาสองโตสามโตไปซิวหน่อยนะ ดังสุดท้ายแล้วอันนี้นี่ อุ้ยอุ้ยถึงแล้วพี่น้อง นี่นี่พี่น้อง ว้ายปลาดุกพี่น้อง ข้างนี้มีแต่ปลาดุก จุดนั้นมันสิรุดเบิ่งจัดการมันก่อน นี่เด้พี่น้อง ปลาดุกเขา ก็สีซ้ำๆกันนี่แหละรุดมันนึงนี่พี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้อง มันบ่กอแกมเพียวคือตัวนี้กอแกมเพียวคือตัวนี้ก็สิเซ็ต เอาเอาเขาแยงไว้เฮา โอ้ยมื้อนี้บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย ได้สามสี่โต ปลาดุกแหน่ปลาคอแหน่แล้วก็ปลานิ่นแหน่ แถมมาปลาซิว พอได้อยู่ได้กินอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอได้เมื่อต้มเมื่อแจ่วแล้วมื้อนี้ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องร่วมกันกับเมื่อคืนนี้ ปลาคอสองปลาดุกหนึ่งแล้วก็ปลานิ่น พอได้ต้มนะมื้อนี้บ่ใช่กระแจ่วแล้ว มันอยู่มื้อนี้